สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวน้อยก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะจ้า กลับบ้านไปเกี่ยวข้าว ได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้ว เลยมากับลุงกับป้า มาจากกรุงเทพฯ มายโสธร ใช้เวลาเดินทางก็หลายชั่วโมงเลยพี่น้อง มาตั้งแต่ 3 โมง 3 โมงเช้าฮอดบ้าน 6 โมงแลงพี่น้อง รถติดช่วงหนึ่ง
ฮู้จักกัน
ไปรอ ไปรอพี่น้อง
เออ ย่านก็มาให้เพื่อนกันนั่นล่ะมา
ลูกสาวล่ะ ไอ้ลูกชาย ลูกชาย ลูกชาย ทำไมตัวดำจัง ทำไมตัวดำจัง ทำไมตัวดำจังวะ
ไม่รู้ครับ
ตัวดำก็
ปกติมันออกจากบ้านบ่อย
ฮะ
ไปแม่ ไปขนของ
ไปขนของ ไปขนของลูกไป
เหม็นหยังแม่ มันยังกินเหม็นเหม็น
อยู่ไส
เหม็นหยังเน่า
มันก็สิดังดีแต่พวกขันมาก็สิแตกเลยเขาเรา
ก็ได้กินข้างหน้า ฮัลโหล
เฮ้ย พวกเจ้าอะ
ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
จะใส่หยัง มันคือดำดำคือมือ
มาฮอดก็จัดการเลย ถ้ามาบ้าน
ไปใส่คือบ่มี
มืดเอา จังว่ามันดงเอาโลด
ให้เพิ่นเด้ เบรกบ่ทันได้มาใส่หรอก
ถ้า
มันยาก
มาบ้านบ่ได้กิน บ่เฮ็ด บ่ซื้อซี้นมาลาบนี่ บ่แม่นบ้านเฮาเด้อนี่ บ้านเฮาต้องได้กินซี้น บ่เห็นหุงซ้ำ
ใส่แจ่วแน่สู
มืด มืด มืด
คนเขาแม่
ยโส ยโส ยโสบ่ได้กินลาบ บ่แม่นยโสบ่แม่
โอ้ย บ่กินละ
บ่ได้กินลาบ บ่แม่น
บ่ได้กินลาบ สูอย่ามา ว่าซั่น มาแต่กรุงเทพฯ สูบ่ซื้อซี้นมาสู่กินนี่ สูอย่ามาติ
มืดได้มืดดีเนาะ บ่เห็นหูเห็นหยัง ว่าเห็นปานนั้นเลย ปันไฟกับของแจงมันเลย บ่เหมือนยังให้นี้ก็บ่เห็น
เฮ้ย ออกอากาศได้นี่น่ะ
ว้า
เว้าบ่ม่วนอีกแล้วแม่ย่าข่อยนี่
โน่ ไฟบ่ทันได้ใส่ว่ามันยาก
อันหั่นซี้นท่ามกลางความมืดเด้อพี่น้อง <laughs> จะเห็นหุงบ่เห็นหุง อันบ่นี้ก็ม่วมเอาม่วมเอา แซ่บซะบ่นี่
ย่าง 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 ย่าง
เอาพริกไปแม่ปล่อย กูบ่อยากไปบ้านนั่น นั่นผมบ่เห็นแก้วอยู่โคกเอาใส่
ปลาแดกคืออันกินหินหินหิน
แก้ว
มืดมาบ่เห็นหุง
บ่ใส่ปุก
โกโก้มาได้บัด
ก็บ่อยากไปบ้านบ่พริก ข่อยสร้างข่อยจำ
มันเด่น มันสิใหญ่ มันสิได้ฮู้จำได้
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินลาบเด้อ
ลาบงัวแล้วพี่น้องเอ้ย มาจากกรุงเทพฯ มันบ่มีลาบ บ่แม่นมาจากกรุงเทพฯดอก ลาบยโสจ้ะ
แซ่บแซ่บ
อ่านคำขอแน่ปล่อย
ผู้เฒ่าว่าถ้ามาแต่กรุงเทพฯแล้วซื้อซี้นมาลาบเด้อ
พี่น้องผมเต้าคู่ ตัวผู้ ลาบยโสตัวผู้
แม่ย่า เนว ไก่ทอดอย่างเดียวลูกชายข่อย ไก่ทอดเท่านั้น ลาบดิบก็กินบ่เป็น
เจ้าแรกเบรกลากลอย แม่ผมขับแล้วมันลืมไป มันมีหลายเจ้าไง